โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมของ บูมซากนะครับ เอ่อ หรือ DDTank สองนั่นเอง ก็อยู่กับคุณกีตาร์อีกเช่นเดิม
โย สวัสดีครับ
ตอนนี้พวกเราก็
เราทำอะไรเอ่ย
จะไปลง dungeon นะครับ ไปฆ่าราชินีมดนะครับ
โอเค เข้าที่ station แล้วก็รอครับ มันช้าประจำ
แบบคือ โอเคมาแล้วครับ โอเค
โอ้อันนี้เกาะนะครับ
สร้างแล้ว
สร้าง
แบบ
แล้วก็วันนี้จะตะลุยราชินีมดนะครับ
มันมาครับ มันมาอีกแล้ว แบบตอนแรกเราจะใช้แบบจิ๊บจิ๊บนะครับ
แป๊บหนึ่ง
แล้วก็ไปชิวๆนะครับ
จิ้มจิ้มก่อน
แล้วก็ไปชิวๆ
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวสีขาว
ใครวะ ใครอะ ใคร
อัพเลเวลไปต่ออายุ กลายเป็นสีทองครับ แล้วก็รับรางวัลได้ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี วี ไอ พี ถึงเลเวลสิบสองมั้งครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ
จำผิดแล้ว
มันก็ไปเล่นคนเดียวไปเลย แย่
อย่า โชว์โหดนะครับ ไม่แน่จะร้องไห้กลับมาก็ได้
จริงๆเรากากแต่เราโชว์โหด
โอเคมา หมดแค่นี้ไม่ระคายเคืองผิวฉันหรอก เนี่ยเดี๋ยวจะมาโชว์ถั่วให้ดูนะ คลิปที่แล้วไม่ได้โชว์ถั่วนะครับ โอเค
งั้นคลิปนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย
จัดไปครับ นะครับ ปุ๊บโจมตีเสร็จถั่วมาโจมตีถั่วทุยถั่วมาช่วยไม่ครับ
นี่ครับตัว มันจะปั่นเป็นรัศมีครับ รัศมี
วงกลม
เดี๋ยว เดี๋ยวดูให้ชัดๆนะ
ให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ปั่น เอาไม่ออกอ่ะ มันไม่ออก
มันเป็นดวงครับ มันไม่ใช่แบบทุกครั้งครับ
มันแล้วแต่ดวง โอเค เอาเนี่ย
คือช่วงนี้ไม่ไม่มีอะไรพูดนะครับ
มันไม่ออกอ่ะ
เงียบไปหน่อย เดี๋ยวก็เปิดเพลงฟังแล้ว
โอเค เออ นั่นแหละ
อะไรเนี่ย จะเลียไหม จะเลียไหม
คุณ
อะไรเนี่ย
แบบมันกระจอกมากเลยอะ แบบ ถ้ามันมาแบบเนี้ย โอ้ กระจอกกว่าไอ้นั่นตั้งเยอะเนี่ย ไอ้ที่เราสู้เมื่อ part ที่แล้วอะ เนี่ย
<laughs>
ยิงเปล่ายังชนะนะ จัดจัดดักให้มันเลยครับ เอาแบบ power อะไรจัดหนักไปเลย นะครับ มันไม่ตายให้รู้ไปนะครับ จับตำแหน่ง
ไม่มีครับ
คาด
จับตำแหน่งต้องใช้กับผู้เล่นครับ
เอกช็อต
อะไรมันเนี่ยจะเลียไหมจะเลียไหมจะเลียให้แห้งเลย อะไรมันวะ
อะไรวะ
เลียอะไร
โอเคเรามาเลือก ต่อไปราชินีมดนะครับ ซึ่งการเล่นกับราชินีมดนะครับ คุณกีตาร์เขามีสูตรนะครับ แบบใช้ยิงนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณกีตาร์ก็จะโชว์ให้ดูนะครับ
อ่าถ้ามันกากๆเราก็ไม่ต้องใช้เลยก็ได้ ต่อให้ต่อให้
โอ้โห มีต่อให้ด้วยนะครับ โอเค
แล้วอย่างคลิปที่แล้วผมบอกไปนะครับ เราต้องปิดปีกกับปิดชุดนะครับ ถึงมันจะไม่ค่อยแหลก อันนี้ขนาดยังแหลกนะครับ ถ้าใส่ปีกกับชุดจะขนาดไหน
ใช่ครับเพราะผมกากครับ
เนี่ยครับ อยู่ใกล้นี้พอดีเลย ใกล้สุดเลย
เนี่ยครับ คุณกีตาร์เขามีสูตรนะครับ ให้ถอยมาข้างหลังสุดเลยนะครับ แล้วก็ยิงที่ตัวแม่มดเนี่ยครับ แบบยิงยิงไปร้อยหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรครับ
งั้นถ้าไม่ค่อยมีเสียง เดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยละ
โอเค อ่า
นะครับถอยหลังสุด
หลังสุดเสร็จแล้วครับ
องศายี่สิบสาม
องศายี่สิบสามครับ
ใส่ไปเต็มร้อยเลยครับ
ใส่เต็มร้อยแล้วยิงร้อยหนึ่งครับ นี่ครับ โป้งเต็มหน้าครับ
เต็มหัว
เอ็กช็อต
เนี่ยครับจบ
มันง่ายเกินไปแล้ว
ถ้ามันง่ายขนาดนี้เดี๋ยวต่อชิวๆเลยครับ เมื่อกี้จิบจิบ
เมื่อกี้จิ๊บจิ๊บนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นชิว
อันนี้สามารถเลือกได้สองใบนะครับ
ๆมาสองใบ
ถ้าเลือกอีกใบหนึ่งมันจะต้องเสียเงิน
อ่านี่
เนี่ย เนี่ยครับ
แต่เราไม่เอานะครับ เราฉลาดนะครับ มา ต่อ อันนี้จะเอาแบบชิวๆนะครับ เมื่อกี้แค่จิ๊บจิ๊บ
เมื่อกี้จิ๊บๆนะ ตอนนี้ชิวๆไปเลย
มา รังมดฉันก็ไม่กลัว บอกเลย ต่อต่อให้เข้ามาลุมเลยก็ได้ อะไรเจ้ามด
มันไม่เหนื่อยไหมเนี่ย หันมาหันมาหันไป
มันไม่เหนื่อย มันไม่เหนื่อย มันปวดคอนะครับ ตามจัดไปเลยยี่สิบห้า เนี่ยครับผมเป็นระดับนักแมนปืนนะ อืม
ตายเป็นฝูง
อือ หัวช่วย อือ
หาคู่เวลสี่สิบขึ้น ดูตัวเฉย
โอ้
กากจุง
นะครับ ช่วยแบบถั่วไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
คือเราเก็บหมดเลย
ถั่วบอกเหลือให้กูบ้างก็ได้
<laughs>
นี่ครับเออ เป็นไงเป็นไง
ถ้ามันถ้ามันตรงเนี้ย น่าจะโดนอยู่นะ ตรงเนี้ย ปวดคอเว้ยเมื่อกี้
จัดไปจัดเต็มให้มันครับ อืม ถั่วบอก ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเรา ครับยิงป่าตายนะครับ เหลือสองตัวสุดท้าย สองลูกหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้คือการกด P นะครับ P คือ pass pass คือผ่าน
คือ การแล้วก็คือให้ฝ่ายศัตรูยิงต่อครับ แบบเราไม่ใช้อะไรนะครับ
ใช้ไหลกว่าเดิม
ชนะนะ อ่ะมันง่ายชิป มันง่ายจุงเบย
โอ้โหแว่นโดดเด่น
โอเค ตอนนี้เข้ามาถึงราชินีมดแล้วนะครับ
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเราจะสู้ไก่ด้วยหรือว่าอะไรเลย
เดี๋ยวคงต้องดู
ดู ดูเวลา
อ่า
ดูเวลา
หัวใจเธอยังคงเป็นของใครที่ไม่ใช่เรา
แบบ พาเราไปต่อเถอะ
ไปละ
เออมันง่ายจังเลย
เมื่อไหร่จะไปเนี่ย โอเคไปแล้วเราไปเลย
โอเค ไปแล้วไปรับ เนี่ยผม ใช้สูตรเดิมครับเลื่อนมาตรงสุดเลยแล้วก็ปรับองศายี่สิบสามแล้วก็ยิงสุดเลย
สุดตรงไหนครับตรงซ้ายนะครับ
ยิงร้อยหนึ่ง ยิงร้อยหนึ่งครับ
จะยิง เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอเกินแปดสิบ
แต่ผมแนะนำให้ยิงร้อยหนึ่งเลยนะครับ
อัดความแรงไปด้วย
แบบยิงแรงๆนะครับเคยเล่นฟุตบอลนะครับนั่นแหละครับ
ยี่สิบสามครับจำไว้ แล้วก็ซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งทะยางเสียบเสาเต็มหัว
โป้ง โอ
เหลือสิบ้
เรายิงเปล่าเลยก็ได้
โอ้มีคนขายตัวด้วย
เอาเอาฮิวเอาฮิวให้มันเอาฮิวให้มัน
อ้าวทำไมมีสิบสี่
ก็มีสิบสี่ไงก็ฮิวเราบวกไง ครับจะปาฮิวให้ ตัวราชินีครับ แม่งมันเลื่อนมันไม่เพิ่มนะ
เสียไปเลย
มันคืออะไรไม่รู้นะ
โย่
นี่ครับ เราจัดหนักแล้วครับนี่
อัดไปเต็มหัวแล้ว
อันนี้ของจริงแล้วนะครับ
จะลดองศาก็ได้แต่ห้ามถึงยี่สิบ
ยี่สิบ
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 ไม่มีต่อนะครับ
โอเคชนะอย่างง่ายดาย แบบลง dungeon ครั้งนี้โคตรง่ายครับ
ติ๊กติ๊กติ๊กอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะไปวะ
ใช่ อย่างนี้ ไงต่อ เล่นอะไรต่อครับ
เดี๋ยวแบ่ง งั้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ
โอเคครับใครชอบกดไลค์นะชอบมากกด sub สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมมากครับ